สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อากาศก็ดีนะคะ เราพวกเราก็ตื่นเช้าแล้วก็ออกไปจะไปช้อปปิ้งกันนะคะ วันนี้เป็นวันที่ยิ่งใหญ่สำหรับการช้อปปิ้งมาก และเราก็ขับรถไปในเมืองประมาณ สามสิบ นาทีหรือ สามสิบ กิโลเมตรนะคะ จากบ้านที่เราอยู่ ซึ่งเราก็จะไปช้อปปิ้งในวัน Black Friday Black Friday ก็คือเป็นเทศกาลลดกระหน่ำ Summer Sale ของจากทางห้างร้านค้าต่างๆ ที่เขาจะมีทุกปีของใกล้จะสิ้นปีใกล้จะคริสต์มาสหลังจากวันขอบคุณพระเจ้าเนาะหนึ่งวันเขาก็จะไปช้อปปิ้งกันนะคะ และเราก็ได้ไปอ่านว่าทำไมเขาตั้งชื่อว่า Black Friday Black Friday ก็คือกำเนิดมาจากอเมริกาเนาะ ประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วก็ทั่วโลกก็นิยมนำมาเป็นกิมมิกนำมาเป็นเทศกาลให้ผู้คนสนใจในการเข้าไปช้อปปิ้ง ให้ทำเงินให้บริษัททำเงินให้ห้างร้านต่างๆได้เยอะมากมายนะ ในวันเดียวก็คือจากที่เขาเคยติดลบก็คือเป็นธงสีแดง เขาก็กลายเป็นสีดำ สีดำก็คือเขาได้กำไรมากขึ้น เพราะว่าเขาลด summer sale มากขึ้นภายในวันเดียวก็กลายเป็นเทศกาลที่ทุกคนต้องคึกคักออกไปใช้จ่ายออกไปช้อปปิ้งในสิ่งที่ตัวเองชอบอของขวัญหรืออะไรต่างๆมากมายก่อนที่จะถึงสิ้นปี แล้วก็ชาวต่างชาติเขาชอบซื้อของขวัญในการมอบให้กันในวันคริสต์มาสเนาะก่อนวันคริสต์มาสเราก็จะเปิดของขวัญในวันคริสต์มาสนั่นแหละค่ะ แล้วเราก็ขับรถไปเส้นทางก็สวยงามมากนะคะทุกคนมองข้างๆ ก็คือ แต่เส้นทางเขานี่คือขึ้นเขาลงห้วย ขึ้นเขาลงห้วย <laughs> ก็คือคนที่ไม่แข็งแรงก็อาจจะป่วยได้นะคะ วิงเวียนศีรษะ ต้องกินยารักษาเมารถเมาเรือนะคะทุกคน ดูสิ แม่น้ำข้างทางก็สวยงามมากเลย ในในระหว่าง ในระหว่างที่เราขับรถไปเนาะจะเข้าไปในเมืองเราก็จะมาเล่าว่า เออโอ้แล้วก็แฟนเราจะซื้ออะไรบ้างเนาะในครั้งนี้ เรา plan กันเราจะซื้อพวกเสื้อผ้าพวกอะไรเนาะให้มันเรียบร้อย เพื่อจะใช้ในปีหน้าเสื้อผ้าในงานนู่นนั่นนี่ปาร์ตี้ งานทำงานอยู่บ้านปกตินะคะ แล้วเราวันนี้ก็ตื่นเต้นมากก็จะไปดู แหวนสำหรับแต่งงานเนาะไปดูไซส์ดูอะไรดู ดูคร่าวๆเนาะว่าเรา ต้องการแบบไหนเราชอบแบบไหนบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ถือโอกาสในการไปดูเลยว่าเออ เราชอบไซส์แบบไหน ดีไซน์ยังไงอะไรยังไงราคาเนาะ แล้วพูดถึง Black Friday ก็คือเป็นวันที่ลดกระหน่ำ Summer Sale เนาะทุกคนก็จะ crazy มาก crazy ในการช้อปปิ้งเพราะว่า บางสินค้าจากราคา ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างนี้ก็ลดเหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ลดไปสี่สิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย ทุกคนก็จะใช้เงินแบบ ลืมคิดไปเลยเนาะ ก็อยากจะ บอกว่าเราต้องใช้เงิน ให้มีวินัยนะคะ เห็นพี่น้องชาวไทยบ้านเรานะคะ ก็คือดูข่าวต้องแสดงความเสียใจกับ ผู้สูญเสียเนาะ ผู้ที่เขา ได้รับผลกระทบทาง ทรัพย์สิน จิตใจหรือว่า ปัจจัยต่างๆในชีวิต แม้กระทั่งสูญเสียชีวิต ก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ แล้วก็ บางคนสูญเสียทุกอย่าง ไม่ ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวไทยทุกคนนะคะ ที่อยู่พื้นที่น้ำท่วม น้ำท่วมทุกหนทุกแห่ง ไม่ว่าจะรุนแรงหรือไม่รุนแรง ทุกคนมี ความรู้สึกถูก กระทบทุกคนนะคะ เอ่อเราก็กลับมาเรื่องการใช้เงินเหมือนเดิมเนาะ เราต้องใช้มีวินัย แล้วก็ รู้จักว่าตัวเอง รู้จักประมาณตนว่าตัวเอง มีกำลังแค่ไหนในการช้อปปิ้ง ไม่ใช่ลดราคาแล้วเราต้องซื้อทุกอย่างที่เขาลดเนาะ ค่ะ นั่นแหละ Black Friday ก็เป็นวันที่ทุกคนแฮปปี้นะคะ เพราะว่าสินค้าลดราคา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบ ยี่สิบ แล้วแต่ แต่ว่าทุกคนจะมีความสุขมากนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนแฮปปี้ในการช้อปปิ้งใน Black Friday Black Weekend before uh, Christmas everyone นะคะ และดูถนนนะคะ ตอนนี้ก็เขาเข้ามาในเมืองแล้ว ตอนนี้มาถึงห้างแล้วนะคะ แล้วก็เดินไป หิวข้าวมากก็ได้พิซซ่าแล้วก็ไส้กรอกขนมปังมา อันนี้สามีก็ไปต่อคิวมานะคะ คนก็เยอะอยู่ พนักงานก็มีแค่คนเดียวนะ เขาทำงานแค่คนเดียวแต่เขาทำงานไวอยู่นะคะ เอามาชิมกันเลย อร่อยนะคะพิซซ่าที่นี่ ก็คือรสชาติกลมกล่อมอร่อย หรือว่าเราหิวก็ไม่รู้ <laughs> แต่ว่าทุกคน ต่อแถวเยอะอยู่นะคะ อร่อยแซ่บ ให้ผ่านค่ะ แล้วก็ห้างในตรงที่เรานั่งเนี่ยนะคะ ก็คือกลิ่นดีอยู่ ไม่มีกลิ่นสินค้าที่มันผลิตใหม่มาจากโรงงานหรืออะไรยังไงนะคะ มันจะเป็นห้างแล้วก็มีร้านค้าเหมือนบ้านเราเหมือนประเทศไทยนะคะ แล้วก็เข้าไปต่อคิวแล้วก็ซื้ออาหาร อร่อย yummy happy นะคะ หลังจากกินอิ่ม happy แล้วนะคะ เราก็จะมาอีกห้างหนึ่งเหมือนเซ็นทรัลบ้านเราเนาะ คนก็เยอะอยู่ อันนี้เลือกไปเลือกมาสองชั่วโมงนะคะ เราก็ได้กางเกงเสื้อให้สามีประมาณนี้นะคะ ประมาณห้าหกชุดสำหรับเที่ยวงานปาร์ตี้นู่นนั่นนี่นะคะ อยู่บ้าน อันนี้การตกแต่งก่อนวันคริสต์มาสของห้างในเมืองของประเทศนอร์เวย์นะคะทุกคน นี่เราก็มาดูสิ่งที่เราชอบก็คือข้าวเหนียว อาหารเอเชียในห้างนะคะ นี่แป้งทอดโกกิ เราก็บอกสามีว่า เออเธอไม่ต้องซื้อเสื้อผ้าอะไรฉันมากมายหรอก ฉันไม่ชอบเสื้อผ้าเยอะแยะ นี่สิ่งที่ฉันชอบก็คืออาหารอีสานบ้านฉันนี่ นี่แหละงบเราก็จะมาทุ่มกับอันนี้นะคะทุกคน ข้าวเหนียวปลาร้า เออ ซอสต่างๆที่เราต้องการในชีวิต นี่คือปัจจัยสี่สำหรับสาวไทยในนอร์เวย์นะคะทุกคน สินค้าเยอะมาก บางอย่างก็ ก็ราคาถูกกว่าห้างแถวบ้านเราเนาะ เพราะว่าเขาเป็นร้านใหญ่ มีกะทินู่นนั่นนี่นะคะ ของนี่เราก็เอากะทิมาสองกล่อง ตอนแรกว่าจะเอากล่องใหญ่ไม่เอากล่องเล็กดีกว่าสองกล่อง เพราะว่าเวลาเราเปิดใช้เราจะได้ บางทีเราไม่ได้ใช้หมดครั้งเดียวนะคะ ทุกคนก็แช่ไว้อย่างเงี้ย สะดวกในการใช้อยู่ ก็ไปเจอสิ่งสำคัญอีกแล้วค่ะทุกคน หน่อไม้พอดีที่บ้านก็ไปเก็บเห็ด แช่ช่องฟรีซไว้ก็เออเอาแล้วเราก็จะเอาซื้อหน่อไม้ไปแกงใส่เห็ดกินแซ่บๆเนาะ อยู่ที่บ้าน หมกหน่อไม้ อันนี้ก็เป็นผลไม้นู่นนั่นนี่นะคะ ราคาก็ถูกกว่าร้านเล็กๆเยอะอยู่นะคะทุกคน แล้วก็ไข่นี่ก็คือเก้าสิบเก้าโครนเองนะคะ ก็คือสามร้อยกว่าบาท แต่ถ้าไปห้างเล็กๆก็คือครึ่งหนึ่งของถาดก็จะประมาณเก้าสิบเก้าเนาะ
Kimmer?
ทุกคนเห็นไหมนี่เป็นนาทีสำคัญทุกคนต้องมารวมตัวกันก็คือเขาจะจับฉลากของห้างนะคะ ใครจะได้รางวัลไปบ้างนะคะ วันนี้เราก็ได้นัมเบอร์กับเขานะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้รางวัลไหม สุดท้ายเราก็ไม่ได้อะไรนะทุกคน ทุกคนก็แยกย้ายไปเนาะ และส่วนเราก็มากินอาหารเย็นที่ห้างนะ เราสั่งแฮมเบอร์เกอร์วันนี้แฮมเบอร์เกอร์ไก่ทอดแล้วก็แฮมเบอร์เกอร์เนื้อ แล้วก็ซื้อเฟรนช์ฟรายเพิ่มแล้วก็มีซอสเนาะ แล้วเราก็จะกินอาหารเย็นกัน วันนี้ก็รู้สึกหิวนิดนึงนะ ออกมาจากบ้านตั้งแต่ สิบโมง ตอนนี้เกือบจะสองทุ่มแล้ว ประมาณทุ่มหนึ่งนะ ก็หิวอยู่ออกบ้านมาสิบชั่วโมง ก็คือขาลากเลยนะทุกคน ก็คือเหนื่อยมาก <laughs> เพราะนิสัยเราก็เป็นคนไม่ค่อยชอบออกบ้านช้อปปิ้งอะไรมากมายเยอะแยะเนาะ เราใช้ชีวิตธรรมดาใช้ชีวิตง่ายๆไป นั่นแหละก็อร่อยมากนะก็ทุกคนไม่รู้ว่าเขาทำซอสยังไงนะ แต่อร่อยจริงๆทุกอย่างมัน mix กันมันรวมกันแล้วมัน มันทำให้รู้สึกว่าเออมันเป็นอาหารที่อร่อยและมีคุณภาพดีมาก และเวลาเราเข้ามาในร้านเนาะเราก็จะไม่เหมือนเมืองไทยเนาะเขาจะไม่มาต้อนรับอะไรเรามากมายไม่มายุ่งกับลูกค้ามากมายนะคะ เด็กเสิร์ฟแล้วก็เมนูมาดูแล้วก็พอเราจะสั่งเราก็ไปเคาน์เตอร์เนาะสั่งปุ๊บแล้วก็จ่ายเงินเลยนะร้านนี้ จ่ายเงินเด็กเสิร์ฟก็จะมาเสิร์ฟอาหารให้เรา พอกินเสร็จเราไม่ต้อง คือเขาไม่ต้องกังวลว่าเราจะเดินหนีโดยไม่จ่ายหรืออะไรยังไงนะ เพราะว่าเราจ่ายแล้วเหมือนเหมือนของเซเว่นอะของเซเว่นบ้านเราก็คือเราต้องจ่ายเงินอะไรเงี้ย แล้วก็รอของเว็บอย่างเงี้ยก็ไปเลย เหมือนเรากิน เค เอฟ ซี บ้านเรานะคะ อร่อย นั่นแหละทุกคนวันนี้เหนื่อยนะคะ แต่เราก็ได้ของสำคัญในวัน Black Friday เนาะ เป็นวันที่ลดราคาลดกระหน่ำ Summer Sale ทุกคนมีความสุขมาก ทุกคนเดินใช้เงินแบบอืม คนที่นี่ก็คือใช้เงินวันนี้ก็คือมีความสุขมากดูทุกคนสามารถอยากซื้ออะไรก็ไม่ต้องคิดเยอะก็คืออยากซื้อก็ซื้อเลย ทุกร้านจะไม่มีลูกค้าลูกทุกร้านจะแบบมีลูกค้าทุกร้านนะ ทุกร้านคือลูกค้าเข้าไปเต็มไปมุงกันไปดูไปดูสินค้า ราคาเท่าไหร่อะไรยังไงลดเท่าไหร่ วันนี้ก็เป็นวันที่มีความสุขมากนะคะ ได้ใช้ชีวิตกับครอบครัวออกมาข้างนอกกินข้าวข้างนอกบ้างเนาะสไตล์ชีวิตเราก็จะมีเออสิ่งที่มันแตกต่างในชีวิตบ้าง ทุกวันเราเพราะว่าที่นี่เขาจะไม่ช้อปปิ้งไม่ออกไปกินข้าวทุกวันเหมือนที่เราอยู่เมืองไทยนะคะ เราก็จะอยู่บ้าน กินข้าวทำกับข้าวทำอาหารเองทำอะไรที่เรามีความสุขอยู่บ้านไปนะคะ นั่นแหละทุกคนวันนี้ก็เหนื่อยมากแล้วเนาะกินข้าวเสร็จแล้วก็จะกลับบ้านนะคะ ขอบคุณมากที่รับชมวิดีโอนะคะ แล้วก็ใครมีคอมเมนต์หรือว่าอยากจะร่วมคอมเมนต์ร่วมจอยร่วมแชร์ความคิดเห็นนะคะ ทุกคนก็คอมเมนต์ได้ใต้วิดีโอนะคะ ทุกคน บ๊ายบายค่ะทุกคนวันนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขดูแลสุขภาพแข็งแรงทุกคนจ้า